คุณรู้หรือไม่มัทฉะชาเขียวไม่ได้ถือกำเนิดจากประเทศญี่ปุ่น ถ้าจะพูดถึงเครื่องดื่มที่คนรักสุขภาพนิยมทานกัน คงหนีไม่พ้นเครื่องดื่มมัทฉะชาเขียวที่กำลังมาแรง มัทฉะชาเขียวนั้นอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันบำรุงสมองช่วยให้มีสมาธิส่งเสริมสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด และยังช่วยกระตุ้นการเผาผลาญเหมาะสำหรับคนที่จะลดน้ำหนักอีกด้วย มัทฉะชาเขียวเกิดจากกรรมวิธีที่พิเศษ โดยมีการคลุมผ้าเพื่อไม่ให้โดนแสงมากเกินไปเพื่อเพิ่มคลอโรฟิลล์และสารทีอานีน เวลาเก็บต้องคัดสรรด้วยมือทีละใบ แล้วนำมาบดให้ละเอียดเป็นผงจนสามารถละลายกับน้ำได้ซึ่งเป็นกรรมวิธีอันละเอียดอ่อน จึงทำให้ราคาของมัทฉะค่อนข้างสูงกว่าชาเขียวธรรมดา ต้นกำเนิดเดิมของมัทฉะนั้นไม่ได้มาจากประเทศญี่ปุ่น แต่มาจากประเทศจีนในสมัยราชวงศ์ซ่งราวๆช่วงศตวรรษที่ สิบถึงสิบสาม ซึ่งมีการบดชาเป็นผงละเอียดแล้วชงด้วยน้ำร้อน ต่อมาเอไซได้มีการนำเข้ามาในญี่ปุ่น โดยพระชาวญี่ปุ่นชื่อได้นำเมล็ดชาและวิธีการชงชาจากจีนมายังญี่ปุ่นราวศตวรรษที่ สิบสอง ทำให้มัทฉะเป็นที่นิยมในหมู่พระสงฆ์นิกายเซนเพื่อช่วยในการทำสมาธิ นอกจากนี้มัทฉะยังมีคาเฟอีนสูงกว่าชาเขียวทั่วไป หากดื่มมากเกินไปอาจทำให้นอนไม่หลับ กระสับกระส่ายหัวใจเต้นเร็ว อาจส่งผลเสียต่อการดูดซึมธาตุเหล็ก ทำให้เสี่ยงต่อภาวะโลหิตจางและสารออกซาเลตในมัทฉะยังอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดนิ่วในไตหากดื่มปริมาณมากเกินไป นอกจากนี้มัทฉะอาจทำให้ระคายเคืองกระเพาะอาหาร หรือหากคุณภาพไม่ดีก็อาจมีการปนเปื้อนของสารเคมีได้ จึงควรบริโภคมัทฉะแต่พอดี หลีกเลี่ยงการดื่มในช่วงเย็นหรือก่อนนอน เพื่อป้องกันปัญหาการนอนไม่หลับ ควรเลือกมัทฉะคุณภาพดีสังเกตอาการของตัวเองหากทานแล้วมีอาการไม่พึงประสงค์หลังดื่ม ควรหยุดบริโภคและปรึกษาแพทย์ทันที ด้วยรักและห่วงใยขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ